เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 3 ความพ่ายแพ้ของโอกกษัตริย์แห่งบาชาน เราจึงหันขึ้นไปยังทางสู่บาชาน แล้วโอกกษัตริย์แห่งบาชานทรงออกมาสู้รบกับเรา พร้อมด้วยประชาชนทั้งหมดของพระองค์ เพื่อสู้รบที่เอเดรีแต่พระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า อย่ากลัวเขาเลยเพราะเราได้มอบเขาและประชาชนทั้งหมดรวมทั้งแผ่นดินของเขาไว้ในมือของเจ้าแล้วและเจ้าจะทำกับเขาเหมือนอย่างที่ได้ทำกับสีโหนกษัตริย์คนอโมไรต์ซึ่งอยู่ที่เฮชโบน พระยาเวห์พระเจ้าของเราจึงทรงมอบไว้ในมือของเรา ทั้งโอกกษัตริย์แห่งบาชานและประชาชนทั้งสิ้นของเขา และพวกเราได้ฆ่าพวกเขาจนไม่มีเหลือ เวลานั้นเรายึดเอาเมืองทั้งหมดของเขา รวม60เมือง ไม่มีเหลือสักเมืองเดียวซึ่งเราไม่ได้ยึดมาจากพวกเขา ดินแดนทั้งสิ้นแห่งอาราโกบซึ่งเป็นอาณาจักรของโอกในบาชาน เมืองเหล่านี้ทั้งสิ้นเป็นเมืองที่มีกำแพงสูงมีประตูมีดานประตูและยังมีหมู่บ้านอีกมากที่ไม่มีกำแพง เราได้ทำลายพวกเขาอย่างสิ้นเชิงได้ทำลายพวกผู้ชายผู้หญิงและเด็กในทุกเมืองเหมือนเราทำต่อสีโหนกษัตริย์แห่งเฮชโบนนั้น แต่ฝูงสัตว์ทั้งหมดและของริบจากเมืองเหล่านั้นเราแย่งชิงมาเป็นของเรา เวลานั้นเรายึดแผ่นดินจากมือของกษัตริย์ทั้งสองของคนอโมไรต์ผู้อยู่ฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนตั้งแต่แม่น้ำอาราโนนถึงภูเขาเฮอร์โมน ภูเขาเฮอร์โมนนั้นชาวไซดอนเรียกว่าซีรีออน และชาวอโมไรต์เรียกว่าเสนี คือเมืองทั้งหมด ในที่ราบสูงและกิเลอาดทั้งหมดและบาชานทั้งหมดจนถึงเมืองสาเลคาและเมืองเอเดเรอีซึ่งเป็นเมืองแห่งอาณาจักรของโอกในบาชาน ด้วยยังเหลืออยู่แต่โอกกษัตริย์แห่งบาชานซึ่งเป็นพวกเรฟาอิม นี่แน่เตียงนอนของท่านทำด้วยเหล็ก เตียงนอนนั้นไม่ได้อยู่ที่เมืองรับบาของคนอัมโมนหรือ ยาวถึง4 เมตรกว้างเกือบ2 เมตรตามมาตรฐานการวัด แผ่นดินนี้ที่พวกเรายึดครองได้เวลานั้น คือตั้งแต่อาโรเออร์ซึ่งอยู่ริมแม่น้ำอารโนน และแดนเทือกเขากิเลอาดครึ่งหนึ่งกับเมืองในพื้นที่นั้น ข้าพเจ้าให้แก่เผ่ารูเบนและเผ่ากาด ส่วนกิเลอาดที่ยังเหลืออยู่กับบาชานทั้งหมด ซึ่งเป็นอาณาจักรของโอกคือดินแดนอาราโกบทั้งหมดข้าพเจ้าให้แก่เผ่ามนัสเสครึ่งเผ่า บาชานทั้งหมดนั้น เรียกว่าดินแดนของพวกเรฟาอิม ยาอีบุตรเผ่ามนัสเส ตีได้ดินแดนอาราโกบทั้งหมด คือเมืองบาชานจนถึงเขตแดนเมืองของชาวเกชูและเมืองของชาวมาอาคา และเรียกชื่อเมืองเหล่านั้นตามชื่อของตนว่า ฮาโวทยาอีจนถึงทุกวันนี้ เมืองกิเลอาดนั้นข้าพเจ้าให้แก่มาคี ส่วนเผ่ารูเบนและเผ่ากาดนั้นข้าพเจ้าให้ดินแดนตั้งแต่กิเลอาดถึงแม่น้ำอาราโนนถือเอากลางแม่น้ำเป็นเขตแดนเรื่อยมาถึงแม่น้ำยับบอก อันเป็นเขตแดนของคนอัมโมน ทั้งบริเวณที่ราบด้วย มีแม่น้ำจอร์แดนเป็นพรมแดนตั้งแต่ทะเลคินเนเรตจนถึงทะเลแห่งอาราบาคือทะเลตาย ที่ราบแถบเนินเขาปิสกาซึ่งอยู่ทิศตะวันออก เวลานั้นข้าพเจ้าบัญชาท่านทั้งหลายว่าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงให้พวกท่านยึดครองแผ่นดินนี้ แต่ทหารพร้อมรถทั้งสิ้นของท่านจงถืออาวุธยกข้ามไปก่อนคนอิสราเอลผู้เป็นพี่น้องของท่าน ส่วนภรรยาบุตรเล็กๆกับฝูงปศุสัตว์ของท่าน เพราะข้าพเจ้าทราบอยู่แล้วว่า ท่านทั้งหลายมีฝูงปศุสัตว์จำนวนมาก จงอยู่ในเขตเมืองที่ข้าพเจ้ายกให้พวกท่านนั้นก่อน จนกว่าพระยาเวห์จะประทานการหยุดพักแก่พี่น้องของท่าน ดังที่ประทานแก่ท่านแล้ว จนพวกเขาจะยึดครองแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่เขาที่ฟากตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดนแล้วพวกท่านแต่ละคนจึงจะกลับมายังที่อยู่ของตนซึ่งข้าพเจ้าได้ให้แก่ท่านแล้ว เวลานั้นข้าพเจ้าสั่งโยชูวาว่า ในตาของท่านได้เห็นทุกอย่างที่พระยาเวห์พระเจ้าของพวกท่านทรงทำกับกษัตริย์ทั้งสองนั้นแล้วดังนั้นพระยาเวห์จะทรงทำกับอาณาจักรทั้งสิ้นซึ่งท่านจะข้ามไปอยู่เช่นเดียวกัน ท่านทั้งหลายอย่ากลัวพวกเขาเลยเพราะพระยาเวห์พระเจ้าของพวกท่าน จะทรงสู้รบเพื่อท่านทั้งหลาย โมเสสมองดูคานาอันจากปิสกา เวลานั้นข้าพเจ้าอ้อนวอนพระยาเวห์ว่าพระยาเวห์องค์เจ้านาย พระองค์เพิ่งทรงสำแดงความยิ่งใหญ่ และพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์แก่ผู้รับใช้ของพระองค์เพราะมีพระเจ้าองค์ไหนเล่า ในสวรรค์หรือในแผ่นดินโลกที่ทรงสามารถทำกิจการต่างๆและการอิทธิฤทธิ์เหมือนพระองค์ทรงกระทำ ขอทรงอนุญาตให้ข้าพระองค์ข้ามไปดูแผ่นดินดีที่อยู่ฟากตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดนดูแดนเทือกเขางดงามและเลบานอนด้วย แต่พระยาเวห์ทรงพระพิโรธต่อข้าพเจ้า เพราะพวกท่านเป็นเหตุพระองค์จึงไม่ทรงฟังข้าพเจ้าและพระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า พอแล้วเจ้าอย่าพูดเรื่องนี้กับเราอีกต่อไปเจ้าจงขึ้นไปถึงยอดปิสกาและมองดูทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้และทิศตะวันออก และดูแผ่นดินนั้นด้วยในตาของเจ้าเพราะเจ้าจะไม่ได้ข้ามแม่น้ำจอร์แดนนี้แต่เจ้าจงกำชับโยชูวาจงหนุนใจและเสริมกำลังเขาให้เข้มแข็งเพราะเขาจะต้องนำหน้าชนชาตินี้ข้ามไป และจะทรงให้เขาเข้ายึดครองแผ่นดินที่เจ้ามองเห็นนั้น ฉะนั้นพวกเราจึงยับยั้งอยู่ในหุบเขาตรงข้ามกับเบธเปโอ